สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้เราจะมาเตรียมดินปลูกกะเพรา ครับ ปลูกโหระพา กะเพราโหระพาครับ ยุงก็เยอะครับ ค่ำๆมา เพราะว่าเพาะต้นกล้าไว้แล้ว เพาะต้นกล้าไว้เรียบร้อยนะครับ ค่อยปลูกไปเรื่อยๆ ครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ค่ำๆมายุงเยอะครับ มีแต่ผักนะนี่ก็ผักนะครับ ข้างๆนี่ก็ผัก ที่เกิดเอง ผักเกิดเองก็มีครับ มันเลื้อยขึ้นมาแถวนี้ นี่เรียบร้อย เตรียมดินเรียบร้อย ปลูกพอ เล็กๆหน่อยๆต้องปลูกเยอะครับ นี่รดน้ำไปก่อน เรารดน้ำเสร็จแล้วเราก็ ไป ถอนต้นกล้าครับ นี่ต้นฟักทองของผมนะครับนี่ครับ ปลูกเรียบร้อย จะขึ้นเครือแล้วครับ นู่นชะอมแถวนู้น นี่ก็ผักด้วยครับผักแถวนี้ มะเขือยังอยู่ เดี๋ยวตัดต้นที่มันแก่ นะครับ ไปนะครับไปถอนต้นกล้า โหระพา นี่นะครับ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วจะเลื้อยขึ้นนี่นี่ มุงสแลมมาอยู่ นะครับ ส่วนมะม่วงก็ห่อยังไม่หมดอยู่นู่น นี่ ขึ้นแล้วนี่เดี๋ยวจะเอาค้างมา ใส่ ตัวนี้ก็ห่อ ไม่สนิทครับนี่ กลัวมาเจาะนั่น นี่แตนรังแตนอยู่ตรงนี้ครับนี่ เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ที่ต่อยผมตรงนี้ <laughs> นี่ ขึ้นค้างครับตำลึง ขึ้นไปนู่นแล้ว ตอนนั้นสุดหลุดครับแสลมหลุด ส่วนพริกผมนี่ ปลูกใส่ท่อครับเพราะปลูกใส่ดิน ไม่ได้ นี่ครับ เน่ารากเน่าครับ นี่ สะระแหน่ กะเพราอยู่นี่ครับกะเพราเดี๋ยวค่อยเอาลงฝนตกก่อน นะครับ นี่ บุรพาครับนี่ งามอยู่นะครับเพราะว่าเขาขอผมก็ถอนให้อยู่ครับ ส่วนปลูกผักยากครับฤดูฝนยากอยู่ ไม่ค่อยงามครับ ไม่เหมือนฤดูหนาว ยุงก็เยอะครับ เราจะมาถอนต้นกล้านี่แหละ นี่ครับ ถอนต้นกล้า โหระพา เอาไปลงแปลงครับ ไปทั้งดินเลย นะครับ ไปทั้งดินเลย ก็เอาห่างๆให้มันห่างๆครับ เป็นงามครับ เอาไปทั้งดินเลย นี่ครับ ไปลง แปลงมาแล้ว งามครับ งามเลยงามเลยงามเลย เอาไปทั้งดินเลยครับ ยุงก็เยอะเยอะครับ ทำมา ไปเดี๋ยวเราไปปลูกครับ ปลูกกันนะครับ เรามาปลูกกันนะครับ ยุงเริ่มเยอะนะครับเยอะเยอะ ปลูกกัน ยุงเยอะครับ บินว่องว่องแวงอยู่ครับยุง ยุง ข้ามมาแล้วยุงครับใกล้ป่าเนาะ ปลูกโหระพาครับ ระยะห่างก็ประมาณนี้แหละกะเกณฑ์เอาครับ ไม่ต้องว่าเป๊ะ ยุงเยอะนะครับ กระเพรากระเพรากระเพรา โหระพาไม่ใช่กระเพรา พาครับ กระเพรา ได้แล้วแถวหนึ่งครับ ปลูกหลังบ้านครับตอนนี้นะ ว่าหน้าบ้านยังไม่ได้ขุด หลังบ้านโล่งกว่า ไปปลูกหลังบ้านก่อน ยุงก็เยอะครับ ขณะนี้ยุงเยอะมาก 4 โมง ยุงเยอะมากครับ ที่บ้าน ยุงก็เยอะแยะ ลงไปเลยครับนี่ บางเกินนะใส่ไปอีกเลย ยุงเยอะของยุงเยอะ กัดซ้ายกัดขวาอยู่ รอให้เป็นพุ่มครับ เป็นพุ่ม เล็กๆนี่ก็เสียดาย ได้ก็ลงนี่เลย เรียบร้อยครับ ปลูกแล้วครับ แถวอะไรครับ หลังบ้านครับตรงนี้ แล้วก็เพาะเมล็ดมะละกอ มะละกอภูเหล็กไฟครับ เพาะเรียบร้อยเลยเนี่ย ตัวที่เพาะถุงก็เริ่มงอกแล้วครับ นี่ครับเพาะ ปลูกไว้หลังบ้านด้วยครับ หน้าบ้านก็ค่อยไดหญ้าก่อน มีข้อหมดตะไคร้ นะครับมะเขือ นี่นะครับมะละกอผมงอกแล้วนี่ นี่ครับนี่ใบมะละกอนะครับนี่ งอกแล้ว แล้วก็เพาะไว้เยอะอยู่นะครับ มะละกอภูเหล็กไฟ นี่ครับ แล้วก็มะม่วงภูเหล็กไฟ <laughs> นี่มันเชิงเขาภูเหล็กไฟ อันนี้เบบีน่าจะไม่โตแล้ว ยังไม่ได้ห่ออยู่ นี่เหลือ 4-5 ลูก ยังไม่ได้ห่ออยู่ครับนี่ นี่ภูเหล็กไฟนู่นครับ ขอบคุณพี่ทุกท่านมา กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ หน้า คิ้วผม หายบวมแล้วครับ ไปแล้วครับคลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีนะครับ